สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาต่อ อ่า บทที่ห้า การนมัสการนะเจ้า ก็มาถึง เอ่อ ตอนที่ อืม บทที่ห้าทับสองนะเจ้า การฮ้องเพลงบทใหม่จากใจของเฮานะเจ้า ขอบคุณพระเจ้า อ่า สดุดีบทที่สามสิบสาม ข้อสาม จงฮ้องเพลงบทใหม่ถวายพระองค์ จงดีดสายอย่างคล่องแคล่วพร้อมกับโห่ร้อง สดุดีบทที่สี่สิบข้อที่สาม พระองค์ทรงบรรจุเพลงใหม่ในปากของข้าพเจ้า เป็นบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าของเฮา คนเป็นอันคนเป็นอันมากจะหันและเกรงกลัวและวางใจในพระยะโฮวา สดุดีเก้าสิบหกข้อที่หนึ่ง โอ้จงฮ้องเพลงบทใหม่ถวายพระยะโฮวา แผ่นดินโลกทั้งสิ้น จงฮ้องเพลงถวายพระยะโฮวา สดุดีเก้าสิบแปดบทที่หนึ่ง เอ้ย ข้อที่หนึ่ง ขอสมาธิ โอ้จงฮ้องเพลงบทใหม่ถวายพระยะโฮวา เพราะพระองค์ได้ทรงกระทำการมหัศจรรย์ พระหัตถ์ขวาและพระกรบริสุทธิ์ของพระองค์ได้นำความมีชัยมา สดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ข้อที่เก้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะฮ้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระองค์ ข้าพระองค์จะฮ้องเพลงสรรเสริญพระองค์ด้วยพิณใหญ่และพิณสิบสาย สดุดีบทเอ่อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าข้อที่หนึ่งเนาะเจ้า จงสรรเสริญพระยะโฮวาเต๊อะ จงฮ้องเพลงบทใหม่ถวายพระยะโฮวา ฮ้องเพลง ฮ้องฮ้องบทสรรเสริญถวายพระองค์ในชุมชนชุมนุมวิสุทธิชน เจ้า เฮาสามารถนมัสการพระเจ้าด้วยการฮ้องเพลงที่มาจากใจของเฮา ที่บ่ได้มีการแต่งมาก่อน เป็นคำอู้ที่มาจากใจ หรือว่ามาจากการเจิมของพระวิญญาณในขณะนั้นนะเจ้า มาเฮาเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ เพลงที่เฮาฮ้องมาจากพระวิญญาณจะมาจากสวรรค์ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกกล่าวถึงในพระคัมภีร์ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า อ่า ข้อที่สิบเอ็ด การใช้เครื่องดนตรีเนาะเจ้า สดุดีหนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อที่สามถึงห้า เฮามาฟังพระคำของพระเจ้าดีกว่าเนาะเจ้า อาจงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงแตร จงสรรเสริญพระองค์ด้วยพิณใหญ่และพิณเขาขู่ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยลำมนาและการเต้นรำ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเครื่องสายและขลุ่ย จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉิ่ง จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉาบ หนึ่งพงศาวดาร บทที่ยี่สิบสาม ข้อที่ห้าเจ้า สี่พันคนเป็นนายประตู และอีกสี่พันคนจะถวายสรรเสริญแด่พระยะโฮวา ด้วยเครื่องดนตรีที่ซึ่งสร้างได้สร้างไว้ให้ใจสรรเสริญ วิวรณ์บทที่สิบสี่ ข้อที่สองถึงห้า ข้าพเจ้าได้ยินเสียงจากสวรรค์ เสียงจากสวรรค์ดุจน้ำมะเสียง โอ้ขอสุมาเถอะขอสุมาเถอะ ขอสุมาเถอะเจ้า วิวรณ์สิบสี่เนาะข้อที่สิบ บทที่สิบสี่ข้อที่สองถึงห้าเนาะเจ้า ข้าพเจ้าได้ยินเสียงจากสวรรค์ ดุจเสียงน้ำมากหลายและดุจเสียงฟ้าฮ้องสนั่นและข้าพเจ้าได้ยินเสียงพวกดีดพิณเขาคู่กับ กำลังบรรเลงอยู่ คนเหล่านั้นฮ้องเพลงราวกับว่า เป็นบทเป็นเพลงบทใหม่ต่อพระที่นั่ง หน้าพระบัลลังก์หน้าสัตว์ทั้งหลายทั้งสี่นั่น และหน้าพวกผู้อาวุโสบ่มีใครสามารถเฮียนฮู้บทเพลงนั้นได้ นอกจากคนแสนสี่หมื่นสี่พันคนนั่น ที่ได้ทรงไถ่ไว้แล้วจากแผ่นดินโลก คนเหล่านี้เป็นคนที่บ่ได้มีมลทินกับแม่ญิงเพราะว่าเขาเป็นพวกพรหมจารีพระเมสสโปดกเสด็จไปที่ใดคนเหล่านี้ก็ตามเสด็จไปด้วย พวกเขาเป็นผู้ที่ทรงไถ่จากมวลชนเป็นผลแรกถวายแด่พระเจ้าและแด่พระเมสสโปดก ปากเขาบ่กล่าวคำอุบายเลยเพราะเขาบ่มีความผิดต่อหน้าพระที่นั่งของพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า การหัวเราะในการพระวิญญาณหรือว่าการไขหัวในพระวิญญาณเนาะเจ้า สดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบหกข้อที่สอง ปากของเฮาได้หัวเราะเต็มที่และลิ้นของเฮาได้เปล่งเสียงโห่ร้องอย่างชื่นบานและเขาได้อู้กัน ท่ามกลางประชาชาติว่าพระยะโฮวาทรงกระทำการมโหฬารให้เขา เมื่อพระวิญญาณทรงเต็มล้นในใจเฮา พระองค์ทำให้เฮาหัวเราะด้วยความชื่นชมยินดีหรือว่าพระองค์ทำให้เฮาไขหัวด้วยความชื่นชมยินดีเนาะเจ้าการไขหัวเป็นการประกาศความเชื่อและชัยชนะพระคัมภีร์สั่งให้เฮาชื่นชมยินดีเมื่อเฮาเข้ามาหาพระเจ้าเนาะเจ้า อาสดุดีบทที่ร้อยจงปรนนิบัติสรรเสริญพระเจ้าด้วยความยินดี จงเข้ามาเฝ้าพระองค์ด้วยการฮ้องเพลงจงฮู้เถิดว่าพระยะโฮวาทรงเป็นพระเจ้าคือพระองค์เองที่ทรงสร้างเฮาตั้งหลายและเฮาก็เป็นของพระองค์ แม่นก่อ และบ่ใจและบ่และบ่ใจพวกเฮาตั้งหลาย เองเฮาเป็นประชากรของพระองค์เป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการโมทนาและเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญ จงถวายโมทนาขอบพระคุณพระองค์ จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์เพราะพระเจ้าประเสริฐความฮักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจและความสัตย์สุจริตของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์เอเมน ขอบคุณพระเจ้าที่สอนให้เฮานมัสการพระองค์และให้เฮาได้เข้ามานมัสการพระเจ้าต่อเจ้า การเดินนะเจ้า สองพงศาวดรบทที่สาวข้อสาวถึงข้อสาวสองนะเจ้า ถ้าเขาตั้งหลายได้ลุกขึ้นแต่เจ้าและออกไปในถิ่นทุรกันดารแห่งเทโคอา และเมื่อเขาออกไป เยโฮซาฟัตประทับยืนและตรัสว่า โอ้ยูดาห์และชาวยูเลเยรูซาเล็มเอ๋ย จงฟังข้าพเจ้า จงเชื่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน และท่านจะตั้งมั่นคงอยู่ จงเชื่อบรรดาผู้พยากรณ์ของพระองค์ และท่านจะสำเร็จผล และเมื่อพระองค์ได้ปรึกษากับประชาชนแล้ว พระองค์ได้ทรงแต่งตั้งบรรดาผู้ที่ฮ้องเพลงจะฮ้องเพลงถวายพระยะโฮวาห์ ฮือสรรเสริญพระองค์ด้วย เครื่องประดับด้วยเครื่องประดับแห่งความบริสุทธิ์ ขณะเมื่อเขาเดินออกไปหน้าศัตรู และว่าจงถวายโมทนาแด่พระยะโฮวา เพราะความเมตตาของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และเมื่อเขาตั้งหลายตั้งต้นฮ้องเพลงสรรเสริญ พระยะโฮวาทรงจัดกองซุ่มคอยต่อสู้กับคนอัมโมน โมอับและชาวภูเขาเซอี ผู้ที่ได้เข้ามาต่อสู้กับยูดาห์ ดังนั้นเขาทั้งหลายจึงแตกพ่ายไป ขอบคุณพระเจ้า <coughs> การแสดงความชื่นชมยินดี เฉลยธรรมพระบัญญัติบทที่สิบสองข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสองนะเจ้า และจงไปยังที่สถานที่ซึ่งพระยะโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกไว้ คือพระนามของพระองค์ประทับที่หั่น จงนำบรรดาสิ่งต่างๆไปด้วยซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านทั้งหลาย คือเครื่องเผาบูชาและเครื่องสัตว์บูชาของท่าน ทั้งสิบชักหนึ่งและเครื่องบูชาที่ยื่นถวาย ทั้งบรรดาเครื่องบูชาปฏิญาณที่ดีที่สุด ซึ่งท่านได้ปฏิญาณไว้ต่อพระยะโฮวาห์ และท่านทั้งหลายจงปิติร่าเริงต่อพระพักตร์พระยะโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ทั้งตัวท่านทั้งหลายและก็บุตรชายบุตรสาวของท่าน ทั้งทาสชายหญิงของท่านและคนเลวี ซึ่งอยู่ภายในประตูเมืองของท่าน เพราะเขาบ่มีส่วนแบ่งหรือส่วนมรดกกับท่าน เลวีบทเลวีนิติบทที่สามข้อที่สี่สิบ ในวันแรกเจ้าจงนำซึ่งผลจากต้นมะง่วใบอินทผลัม กิ่งไม้ที่มีใบนัก กิ่งต้นหลิวแห่งทานน้ำ และเจ้าจงปิติยินดีอยู่เจ็ดวัน ต่อพระพักตร์พระยะโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าฮาเลลูยา วันนี้ก็มาถึงตอนผลของการนมัสการของพระเจ้าอย่างถูกต้องนะเจ้า ผลของการนมัสการนะเจ้าไม่มีมีกี่ตอนนะ กี่ข้อนะ มีหกข้อนะเจ้า อืม จะจบแล้วเนาะเจ้า อ่า ก็ทนอยู่เจอกันทำน้อยนะเจ้า <coughs> สมา <coughs> สมาเจ้า อ่า ผลของการนมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องมีหกข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งเนาะเจ้า นำมาผลของ เอ่อ ผลของการนมัสการ นำมาซึ่งการทรงสถิตของพระเจ้า สดุดีร้อยเอ่อ สุมาเต สดุดีบทที่ยี่สิบสองข้อที่สาม ถึงอย่างใดพระองค์ทรงเป็นองค์พระบ ถึงอย่างใดพระองค์ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ โอ้พระองค์ประทับเหนือคำสรรเสริญของคนอิสราเอล อพยพบทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบหกเจ้า จงถวายลูกแกะแหมตัวหนึ่งนั่นในเวลาเย็น ถวายธัญทบูชาและเครื่องบูชาคู่กันด้วย เหมือนอย่างในเวลาเจ้า ให้เป็นกินพอพระทัยของพอพระทัยเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่พระยะโฮวา นี่จะเป็นเครื่องเผาบูชาเนืองนิตย์ตลอดชั่วอายุของเจ้า ที่ประตูพลับพลาแห่งชุมนุมเฉพาะพระพักตร์ของพระยะโฮวา ที่ที่เฮาจะพบเจ้าตั้งหลายและสนทนากับเจ้าที่หั้น ที่หั้นเฮาจะปะกับชนชาติอิสราเอล และพลับพลานั่นจะรับการชำระให้บริสุทธิ์ ด้วยสง่าราศีของเฮา เฮาจะชำระพลับพลาแห่งชุมนุมและแท่นบูชาไว้เป็นที่บริสุทธิ์ และเฮาจะชำระอาโรนและบุตรชายของชายเขาให้บริสุทธิ์ด้วย เพื่อเขาจะปรนนิบัติเฮาในตำแหน่งปุโรหิต <coughs> เฮาจะสถิตอยู่ท่ามกลางชนชาติอิสราเอล และจะเป็นพระเจ้าของเขา เขาจะฮู้ว่าเฮาคือพระยะโฮวา พระเจ้าของเขา ผู้ได้นำเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์ เพื่อเขา เพื่อเฮาจะสถิตอยู่ท่ามกลางเขาตั้งหลาย เฮาคือพระยะโฮวา พระเจ้าของเขา สองพงศาวดารบทที่ห้าข้อที่สิบสามถึงสิบสี่เจ้า อยู่มาพวกคนเป่าแตรและพวกนักฮ้องจะทำให้คนได้ยินเขา ยินเขาตั้งหลายฮ้องเพลงสรรเสริญ และโมทนาพระคุณพระยะโฮวาเป็นเสียงเดียวกัน และเมื่อเขาฮ้องขึ้นพร้อมกับแตรและฉาบเครื่องดนตรีอย่างอื่น ในการถวายสรรเสริญแด่พระยะโฮวาว่า เพราะพระองค์ประเสริฐ เพราะความเมตตาของพระองค์ดำรงเป็นนิจ พระนิเวศคือพระนิเวศของพระยะโฮวาก็มีเมฆเต็มไปหมด จนปุโรหิตจะจะยืนปรนนิบัติบ่ได้ ด้วยเหตุนั้น ด้วยเหตุเมฆนั่น เพราะสง่าราศีของพระยะโฮวาเต็มพระนิเวศของพระเจ้า อาเมน เสฟัญญาบทที่สามข้อที่สิบเจ็ด พระยะโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าซึ่งอยู่ท่ามกลางเจ้าทรงมหิทธิฤทธิ์ พระองค์จะช่วยให้รอด พระองค์จะทรงเปรมปรีพระเจ้าด้วยความยินดี พระองค์จะทรงพำนักในความฮักของพระองค์ พระองค์จะทรงร่าเริง ทรงเริงโรจน์พระเจ้าด้วยด้วยฮ้องเพลงเสียงดัง การนมัสการพระเจ้านำมาสู่การทรงสถิตของพระองค์เจ้า แม้นว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณเนาะเจ้าและทรงสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่ง แต่การทรงสถิตแบบที่เฮาสัมผัสได้นั่นบ่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลาทุกหนทุกแห่งเนาะเจ้า พระองค์ทรงประทับเหนือคำสรรเสริญของพระองค์ ของคนของพระองค์ แล้วก็เมื่อพระองค์ทรงสถิตที่ใด สิ่งดีมากมายก็เกิดขึ้นที่หั้น เช่นการรักษาโรค การปลดปล่อยจากผีร้ายวิญญาณชั่ว ความชื่นชมยินดี สติปัญญา ทิศทางในชีวิตกำลังและการเจิม ขอบคุณพระเจ้าเนาะเจ้า ลูกาบทที่สิบห้าข้อที่สิบเจ็ดเจ้า <coughs> สมาเตอร์เจ้า <coughs> คราวนั้นวันหนึ่งเมื่อพระองค์ทรงสั่งสอนอยู่ มีพวกฟาริสีพวกบาบิเลียนนั่งอยู่ตัวย เป็นผู้มาจากทุกหมู่บ้านในแคว้นกาลิลี แคว้นยูเดีย และจากกรุงเยรูซาเล็ม ฤทธิเดชของพระพระเป็นเจ้าก็อยู่ในพระองค์ ฤทธิเดชของพระเป็นเจ้าก็อยู่ในพระองค์ เพื่อจะรักษาเขาให้หายโรค สดุดีบทที่สิบหกข้อที่สิบเอ็ด พระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ ต่อพระพักตร์ของพระต่อพระพักตร์พระองค์มีความชื่นบานอย่างเปี่ยมล้น ในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ ฮาเลลูยา <coughs> นำมาซึ่งวิญญาณแห่งการเผยพระวจนะ สองพงศ์กษัตริย์บทที่สามข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด และเยโฮชาฟัตตรัสว่าที่นี่บ่มีผู้พยากรณ์ของพระองค์ของพระยะโฮวาเพื่อเฮาจะได้ทูลถามพระยะโฮวากา แล้วข้าราชการคนหนึ่งของกษัตริย์อิสราเอลจึงทูลว่า อิลิชาบุตรซาฟัตอยู่ที่ที่นี่พระเจ้าค่ะ เป็นผู้ที่เทน้ำใส่มือเอลียา และเยโฮชาฟัตกล่าวว่า พระวจนะแห่งพระยะโฮวาอยู่กับท่าน กษัตริย์แห่งอิสราเอล และเยโฮชาฟัตและกษัตริย์แห่งเอโดมจึงเสด็จลงไปหา และเอลีชาทูลกษัตริย์แห่งอิสราเอลว่า ข้าพระองค์มีเรื่องอย่างเกี่ยวกับข้าพระองค์ เสด็จไปหาผู้พยากรณ์ของเสด็จพ่อ และผู้พยากรณ์ของเสด็จแม่ของข้าพระองค์เต๊อะ แต่กษัตริย์แต่กษัตริย์แห่งอิสราเอลตรัสว่า กับท่านว่าหาบ่ได้ ด้วยพระยะโฮวาทรงเป็นผู้เลือก กษัตริย์ทั้งสามนี้มาเพื่อมอบไว้ในมือของโมอับ และเอลิชาทูลว่า พระเยโฮวาจอมโยธาซึ่งข้าพระองค์ปรนนิบัติ ทรงพระชนม์อยู่แน่ฉันใด ถ้าข้าพระองค์บ่ได้เคารพคารวะต่อพระพักตร์พระเยโฮเอ่อพระเยโฮ พระพักตร์เยโฮซาฟัตกษัตริย์แห่งยูดาห์แล้ว ข้าพระองค์จะบ่ยอข้าพระองค์จะบ่มองพระพักตร์พระองค์ หรือดูแลพระองค์แหม ทรงนำผู้เล่นเครื่องสาย <coughs> สมาธิเจ้า ทรงนำผู้เล่นเครื่องสายมาให้ข้าพระองค์สักคนหนึ่ง และต่อมาเมื่อผู้เล่นเครื่องสายบรรเลงแล้ว พระพักตร์พระหัตถ์ของพระยะโฮวาก็มาเหนือท่าน และทูลท่านว่าพระยะโฮวาตรัสดังนี้ว่า ทำหุบเขานี้ให้เป็นสระทั่วไปหมด เพราะพระยะโฮวาตรัสดังนี้ว่า ถ้าเจ้าทั้งหลายจะบ่หันลมและจะบ่หันฝน ถึงอย่างใดก็ดี หุบเขานั่นจะมีน้ำเต็มไปหมด เพื่อเจ้าจะได้ดื่ม ทั้งเจ้าฝูงสัตว์เลี้ยงและสัตว์ใจของเจ้า โอสรรเสริญการสรรเสริญพระเจ้านำการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเจ้า และพระองค์อาตรัสกับคนของพระองค์ด้วยคำเผยพระวจนะ พระสุรเสียงของพระเจ้ามาถึงเฮา เมื่อมีการทรงสถิตของพระเจ้านะเจ้า นำมาซึ่งฤทธิ์อำนาจและชัยชนะของพระเจ้า สองพงศาวดารบทที่สามข้อยี่สิบเอ็ดและข้อยี่สิบสองเจ้า เมื่อพระองค์ได้ปรึกษากับประชาชนแล้ว พระองค์ได้ทรงแต่งตั้งบรรดาผู้ที่ฮ้องเพลงถวายพระยะโฮวา เพื่อสรรเสริญพระองค์ด้วยเครื่องประดับแห่งความบริสุทธิ์ ขณะเมื่อเขาเดินออกไปหน้าศัตรู และว่า จงถวายโมทนาพระยะโฮวา เพราะความเมตตาของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ และเมื่อเขาทั้งหลาย ตั้งต้นฮ้องเพลงสรรเสริญ พระยะโฮวาทรงจัดกองซุ่มคอยต่อสู้กับคนอัมโมน โมอับ และชาวภูเขาเซอีร์ ผู้ที่ได้เข้ามาต่อสู้กับยูดาห์ ดังนั้นเขาทั้งหลายจึงแตกพ่ายไป กิจการบทที่สิบหกข้อที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่เจ้า ประมาณเที่ยงคืนเปาโลกับศิลาสก็อธิษฐานและการฮ้องเพลง และฮ้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า นักโทษทั้งหลายก็ฟังอยู่ ในทันใดนั้นเกิดแผ่นดินไหวใหญ่จนหากคุกสะเทือนสะท้าน และประตูคุกเปิดหมดทุกบาน เครื่องจองจำก็หลุดจากเขาสิ้นทุกคนทันที ฝ่ายนายคุกตื่นขึ้น หันประตูคุกเปิดอยู่ คาดว่านักโทษทั้งหลายหนีไปหมดแล้ว จึงจักดาบออกมาหมายว่าจะฆ่าตัวเหีย แต่เปาโลได้ฮ้องเสียงดังว่า อย่าทำร้ายตัวเองเลย เฮาทั้งหลายอยู่พร้อมกัน กันทุกคน นายคุกจึงสั่งให้จุดไฟมา แล้ววิ่งเข้าไปตัวสั่นกราบลงที่เท้าของที่เท้าของปอเปาโลกับศิลาส และพาท่านทั้งสองออกมาและว่า ท่านเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าจะต้องทำอย่างใดจึงจะรอดได้ เปาโลกับศิลาจึงว่ากล่าวว่า จงเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้า และท่านจะรอดได้ตึงครอบครัวของท่านโตย ท่านทั้งสองจึงกล่าวสั่งสอนและพระวจนะของพระองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้นายคุก และคนทั้งหลายที่อยู่ในบ้านของเขาฟัง ในกลางคืนชั่วโมงเดียวกันนั่น เอ่อชั่วโมงเดียวกันนั่นเองนายคุกจึงพาเปาโลกับศิลาสไปล้างแผลที่ถูกเฆี่ยน และในขณะนั้นนายคุกก็ได้รับบัพติศมาพร้อมกับพร้อมทั้งครัวเรือนของเขา และได้ปาคนทั้งสองเข้าไปในบ้านของเขา จัดโต๊ะเลี้ยงท่านแสดงความยินดีอย่างยิ่ง เพราะได้เชื่อถือพระเจ้าพร้อมกับทั้งครอบครัว ทั้งครอบครัวแล้ว ขอบคุณพระเจ้าเฮาสรรเสริญพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง และเฮาก็ถวายเกียรติแด่พระองค์ พระองค์ก็ทรงให้เฮาให้เกียรติกับเฮา แล้วก็พระองค์ก็ทรงสำแดงฤทธิเดชประทานชัยชนะแก่เฮานะเจ้า การนมัสการนำมาสู่การอัศจรรย์และก็ชัยชนะนะเจ้า อาเมนนะเจ้า อานำมาซึ่งการฮ้องเพลงบทใหม่จากวิญญาณภายในถวายแด่พระเจ้า สองพงศาวดารนะเจ้า ข้อที่บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่ยี่สิบเจ็ด แล้วเอเฮเสคิริยาทรงบัญชาว่าให้ถวายเครื่องเผาบูชานั่น บนแท่น และเมื่อเริ่มถวายเครื่องเผาบูชา ก็เริ่มถวายแด่พระยะโฮวา และแต่กับเครื่องดนตรีของดาวิดกษัตริย์ของอิสราเอลก็เริ่มตวย โคโลสีบทที่สามข้อที่สิบหก จงฮือพระวจนะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในตัวท่านอย่างบริบูรณ์ ด้วยปัญญาทั้งสิ้น จงสั่งสอนและเตือนสติกันด้วยเพลงสดุดี เพลงสรรเสริญและเพลงฝ่ายจิตวิญญาณตวย จงฮ้องเพลงด้วยพระคุณจากใจของท่าน ถวายพระผู้เป็นเจ้า เอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่สิบเก้าจงปราศรัยกันด้วยเพลงสดุดี เพลงนมัสการและเพลงฝ่ายจิตวิญญาณ คือฮ้องเพลงสรรเสริญและสดุดี จากใจของท่านถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้อที่ห้านำมาซึ่งชัยชนะ เมื่อจิตวิญญาณท้อถอย การนมัสการนะเจ้านำมาซึ่งชัยชนะเมื่อเมื่อจิตวิญญาณของเฮาท้อถอยนะเจ้า อิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ดข้อที่สามเจ้า เพื่อจัดให้บรรดาผู้ที่ไว้ทุกข์ในซิโยน เพื่อประทานความสวยงามแทนขี้เถ้าให้เขา น้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์ ผ้าห่มแห่งการสรรเสริญแทนจิตใจที่ท้อถอย เมื่อคนจะฮ้องเขาว่าต้นไม้แห่งความชอบธรรม ที่ซึ่งพระยะโฮวาทรงปลูกไว้ เพื่อพระองค์จะได้รับสง่าราศี ขอสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าทรงประทานความชื่นชมยินดีให้แก่ คนที่สรรเสริญนมัสการพระองค์นะเจ้า คนทั้งหลายที่หันพระสิริของพระเจ้า บนชีวิตของเขา เขาก็ได้เขาก็จะได้หันสง่าราศีของพระเจ้าตัวนะเจ้า ข้อสุดท้ายแล้วเนาะเจ้านำมาซึ่งความสุข ของความมั่นใจในความเชื่อนะก็การนมัสการนะเจ้า การนมัสการนำมาซึ่งความสุข ความมั่นใจและความเชื่อเอเมน สดุดีบทที่สามสิบสี่เนาะเจ้า ข้อที่หนึ่งถึงสี่ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระยะโฮวาตลอดไป คำสรรเสริญของพระองค์อยู่ที่ปากของข้าพเจ้าเรื่อยไป จิตใจของข้าพเจ้าจะโอ้อวดในพระยะโฮวา คนที่เสงี่ยมเจียมตัวจะฟังและยินดี โอ้เจิญยอพระเกียรติพระองค์พระยะโฮวาพร้อมกับข้าพเจ้าเพื่อเฮาสรรเสริญพระนามของพระองค์ด้วยกัน ข้าพเจ้าได้แสวงหาพระยะโฮวา และพระองค์ทรงฟัง ข้าพเจ้า และทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากความกลัวทั้งสิ้นของข้าพเจ้า โอ้สรรเสริญพระเจ้าการนมัสการเนาะเจ้า นำมาซึ่งพระพรแล้วก็เนฤทธิเดชกำลังฝ่ายวิญญาณ แล้วก็ชัยชนะในการดำเนินชีวิตที่เฮาเฮานมัสการ ที่เฮานมัสการนี่เนาะเจ้าก็ขอให้ชีวิตของเฮาเป็นอ่าเป็นเป็นสถานที่นมัสการของพระเจ้าขอชีวิตของเฮาเป็นผู้ที่นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าสูงสุดทรงสถิตและทรงนำในการนมัสการเพื่อจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกันเนาะเจ้าขอพระเจ้าอวยพรหมู่เฮาทุกคู่ผู้คนเจ้าขอพระเจ้า อยู่ตัวแล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรเจ้าสวัสดีเจ้าจบแล้วเนาะเจ้า บทที่ห้าการนมัสการพระเจ้านะเจ้าไว้เฮามาต่อบทที่หกด้วยกันนะเจ้า อาหารฝ่ายวิญญาณไว้เข้าหน้านะเจ้าสวัสดีนะเจ้าพระเจ้าอวยพรเจ้า